อ่ะสวัสดีครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวกล้องผมนี่แหละ เสร็จแล้วนะครับ ใช้งานได้นะครับ อย่าไปหงายโดรนนะครับ อย่าหงายโดรนอีกนะ ถ้าหงายโดรนอีกอ่ะ ชุดกล้องกับชุดบอร์ด gimbal มันจะเสียอีกนะครับ เพราะว่ามอเตอร์มันทำงานเยอะกว่าปกติ เดี๋ยวผมจะลองจับคู่ให้ดูนะครับ จับคู่ไหนวะ จับคู่สัญญาณ Wi-Fi ชุบ <coughs> ปึ๊บ โอเคปึ๊บ แอป
งั้นนั่งนึกไปก่อนไม่ต้องรีบ
นะมองเห็นนะครับ ใช้งานได้นะครับ ปรับกล้องก้มเงยก็อยู่นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ GPS on นะครับ พร้อมที่จะบิน อันนี้จบแล้วนะครับ ถ้าส่งมาหาผมตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ก็ ส่งกลับได้นะครับ สังเกตว่าโดรนนะครับ เวลาเราเอียง โดนแบบเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับ ไฟมันจะตัดวงจรนะครับ เพราะไม่งั้นอ่ะ มันจะทำให้บอร์ดมันเสียนะครับ แต่พอเวลาเราคืนที่มันจะ reset ตัวเองนะครับ กล้องมันจะ balance เหมือนเดิมนะครับ โอเค ส่งกลับได้วันนี้ครับผม โอเคครับ ก็มีเปลี่ยนบอร์ดไปตัวหนึ่งนะครับ เช็คมอเตอร์แล้วก็ยังใช้ได้อยู่ ก็มีแค่ค่าบอร์ดอย่างเดียวนะของพี่ จบแล้วครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมแจ้งรายการไปนะครับ